เข้าคำถามนะคะ พระผงกรรมฐานของหลวงตาค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไปทำอะไรอ่ะอยากได้ทำอะไร
กรรมสวดภาวนา
พระ มันเป็นรูปอะไรส่วนใหญ่เป็นรูปหลวงปู่ดู
หลวงปู่
รูปจักรพรรดิ เป็นรูปพรหม คือเป็นบารมีรวมท่านอยู่ในนี้ ถ้าหลวงตาสร้างกับพรรคพวกถ้ามีคนมานั่งสร้างอยู่ด้วยกับบารมีรวมคนที่อยู่นั่นนะเข้าไปในพระ ลองคิดดูเอาไปทำอะไร บารมีรวมหลวงปู่อยู่เต็มแผ่นดิน แล้วบารมีเรานิดๆหน่อยๆไปแจมอยู่ด้วย อยู่ที่พระเนี่ยอยู่ที่พระเนี่ย
ได้ทุก
พอเรานึกถึงพระเนี่ย สรรพวิชาในโลกเนี่ย ทั้งโลกและธรรม มันก็เข้ามาที่พระก็มาเท่าที่เรา มันอยู่ที่เราจะเอาไปทำอะไร เองอยากรวยเองก็กำพระบ่อยๆ เองจะรู้ว่าวิธีการรวยจะทำไง อ้าวมีอยู่แล้วไง ใช้เป็นหรือเปล่ากันนะ
ใช้พระ
ทำไมท่านจึงให้กำพระสวดมนต์
เพราะพระเป็นสื่อ
ถูก พระเป็นขุมพลังไง ดึงมาในเป็นกระแส ดึงมาในโลกเนี่ยอยู่ที่พระนะ โลกธรรมไง อยู่ที่พระเนี่ย
ไม่ว่าทั้งทางโลกและทางธรรม
มันมีอยู่แล้วนะเพราะบารมีท่านยังไม่ได้รวม ยังต้องเกิดอยู่ ดังนั้นมีกับโลกธรรมด้วย สิ่งไหนที่ไม่มีในโลก ในพระนี่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีฮะ <laughs> ไม่มี
ถ้าถ้าเป็นเรื่องง่ายๆที่เราสามารถทำได้ก่อนนะคะเราจะ
มันอยู่ที่เราอ่ะ
ศึกษาอะไร
เราเนี่ยจะเรียนอะไร จะฝึกอะไร ก็อยู่ที่พระนี่ไง ท่านบอกหลายครั้งนะหลวงพ่อเนี่ย ข้าช่วยเองครึ่งหนึ่ง เองทำครึ่งหนึ่ง โดยพระนี่แหละท่านว่า ตอนที่หลวงตาลาท่านมาท่านยังย้ำอีกด้วยนะ เองอยากรู้อะไรถามพระที่เนี่ยที่เขาให้เนี่ยรูปท่านนั่นแหละ สามโลกธาตุถามได้ทุกเรื่อง ถ้าแม่ชีจะทำยังไง หลวงตาเชื่อนะฮะ กรรมทุกครั้งนะฮะ มีปัญหาในกรรมทุกครั้ง ไม่มีปัญหากับกรรม คิดอะไรไม่ออกก็นึกถึงพระ สวดไปด้วยคิดไปด้วยไม่ได้คิดออก